สังวาในเปียข้ามาสั่งใสก็เป็นเปียนาตังคนทางอาลีลีทางอาสีเลเขียวสุนัปีตังขอเลี้ยงกาเสียงนักที่เคยตัวมาต่อตันปีตังไม่ สังวาในเปียข้ามาสั่งใสก็เป็นเปียสาวฟ้าในอาเสียงน้องยิ่งอาก็ตีว่าเกิดน้ำมือเช้าที่เมืองวันทำปีเฮาในก็มีตีเลลาคำสั่งซ้อมที่นี่เฮาลูกปีนี้เฮา
น้อยยิงเออในพวกผ่านวันเกียงโมเมื่อทางออกในพี่ดีหมอกเนี่ยมือเฮือนเฮาเนี่ยก็เรียนนาน้องเออ
ใส่หางอาลีเปียหางลาวาที่กินที่สวรรค์คำปีลานั้นเสาที่ไหลหนึ่งเฮาน้องไป ปวงอาอ๋อเปียนานาเปียสาวสาวปะตกปะสานปะไผ่หวางอาเอานิ้วมือที่นี่น้องยิง เสือลูกปี ลูกปีนอ สังวาในที่ข้ามาสั่งใส่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนนาเปลี่ยนที่เปลี่ยนนานาเช้าเงินเราใจคนนอมีมนต์คงอาเกน นาเลือนเปียนาโนมีกูโกลยามีกูปอกคนนี้ปีหันปีเสียชีอยู่มันมานาปานว่าวันสู่นี่ก็เลยดอกไผ่ไว้ก็เปิ้นวันหัวมือนอ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะน้องเออ
สังวาในที่ข้ามาสั่ง นึกขออ่อนจางใหญ่เกียงกลางหัวมาอยู่สำหรับยอมหักตั้งเปิ้นก็ยังข้ามืออ่านการเฮาตีดวงบาลังบาเลนะเปียเจ้าเขาเจ้าเงินเล็ดตันเปียรันตังปีวันตัง
ว่ามีกู้สู่การคือกันได้น้อยนวลคำเออปาตายอาว่าใส่สายมาขายตั้งยานาน้องเออ
คำมาหางลีเปียหางลาวาเพิ่นตาปะไผ่น้องหาเดโคเพิ่นวางปะลินาเปียนานาในพันยัดเงินซึ่งเฮาในคำมาหนุ่มหนุ่มวานาเสียงลวงกูเลยดวงปะลินนาลังอาอ๋อลัดกว่าลัดมาขอความน้องเมืองสู่กูเลยตั้งกวาง คำใน คำในนอ สังวาในเตียปีไซว่าลันคำก็เปลี่ยนเปลี่ยนนาที่ว่าอาโซหานา นำนำเปียนาก็เลยเปลี่ยนสีคำมาสั่งไว้เล่นเปียเสียงเล่นน้อยยังปีสาวทุ่งเมืองส่วนในความปากำเปียนายันเยวันสู่เฮือนปีมีไผ่ไรน้องเฮาเขานอ สังวาในเปียข้ามาสาวใจก็เปียนาเปียสาวเพราะว่าคำมันพิมพ์ปล่อยปันน้องนนสุริดังเงาในก็เอาคำเมื่อในก็เอาคำเมื่อเพราะว่าคำสั่งเตียเปลี่ยนเฮา สายหางอาลีเปียหางลาวา หลังเฮาก็มองไปคุณปีชอดเดินเล่นลับเตียงทุ่งเมืองตายานนาเมียเกี่ยว โอ้เปียนาสุติปาวหังนาฮา ลังมาบนมาเปียลินทุ่งเมืองตายานสองที่มุดคือ งาสองกึ่งตานคุณพี่เมืองตายานอันเมืองไปมันนาหึงเนพี่ว่า พี่ว่านอ สังวาในเปียเปียนาน้องก็รักสุเตียมาแต่เปียปีไหนว่านาขึ้นมาหักสุลาเล่นปีมานามานาสอนที่อับกึ่งตาลสุลีเฮาในเปียนานาวันนาเย่ผมผมมีอิงทางเตียเปียนาวันก็นาเย็นคือคนซ้ำกันเนี่ย
วดด้วยเอานาหน่อยยังเอ๋
สังวาในเปียข้ามาสาง เปียเจ้าอาสาทะเลปานในนวลนานมสุนีสองอับติเลนวลพนาหันสุแก้มาโจคำเปียโจขึ้นมาโจมังสิเงินไม่เลี้ยงสะเทียนสุเลหังมันวันนี้มังสิเงินนะพอเลี้ยงสะเทียนไม่เลี้ยงสะเทียนย้อนให้สุเลหัง ข้ามาลีเปียหางลาเปียเจ้าก็เลยเปลี่ยนหน้าก็กวักหนข้าง เปียล่างเพื่อนปอตรวจพักอยู่มันมานาปานน้องหาที่จนในตัง หันนาปานน้องนวลที่จนเลยตังหัน ปี ปีนอ
ปันเปลี่ยนเจ้านาหน่อยยังเอ๋
สังว ในเปียสารในปันในดวงคงว่างหึงเปียหวังถึงเบื้องสู่ใสเศร้าคนที่ตัวความสีเล่าก็เป็นปีดวงทอมาโอ้เปียสารในปันในสาบกึ่งตามเสียงน้องนอนความความหักตั้งเพียงปังตัวเรือสวย สังงานในเปียเข้ามาสั่ง เปียโซ่น้องเมืองสู่สู่ในคำสั่งเตียมันโก ตัวนางเขาตีลำสังซาเปียนานันละลายเบ็ดงาปอแห้งหักเปียงกาหือก็อยู่ว่ามันในตัวภายหลังเล่นเราหักเปียงปีเฮากาหือหนึ่งในก็ตัวภายหลังเล่นอยู่ปีหลังเล่น ข้ามาเปียนาโนหลวงตั้งหักอาเสียงน้องฮาจุคำมาเปียจุขึ้นนาเรียกเล่นน้องฮาเตมีเสียงในเข้าเมื่อหลวงตั้งหักอาสุตีมีเสียงเนียงาส่วนหน้าปึงนอน้ำมากามาปีขึ้นลัดขึ้นหน้าหมวกงาใส่ก็ความปีมีเสียงก็ขึ้นลาทวงถอกงานี่น้องฮาเลคนหน้างานนา นี่น้องฮาเลคนงานปีนา ปีนานอ สังงานในปีปีนานาในพ่อนานาเปียปันสันโลมาเขาเปียหันสีตังเอาพักสีตังเอาก็ใส่ปีขึ้นลาทวกงาเมียงทักวันน้องไปเสียงตีเพื่อเสียงข้อความมาสัวตีเพื่อเสียงข้อความสาบแรงกาสู่ปียินเข้าในหัวนอ ใส่ก็เปลี่ยนเปียเซลเสียงน้อยยิ่งเปียเดียเลือตั้มนำความมาแค่ยามในคำปีขึ้นลาทัวเปียน้ำหมอน้ำมีปีมีซึ่งก็ขึ้นกบในเฮาโอ้ลำในปีคำสั่งปีคนเรา
อย่าไปใส่บัตรทิ้งเอากันนะน้อยยังเอ๋ ปีนี้เราทิ้งมาลอยๆอ่ะเนาะ
อ๋อค่ะในพี่ชายอยู่ลายเนี่ยตอนตาตั้งหักกันดองนนคำได้เนี่ย ปีเรื่องไหนมีเรื่องไหนค่ะเย้าเนี่ยตอนตาตั้งหักกันปีรู้ในเป็นเรื่องมีเรื่องในก็ขึ้นต่อปันน้องแทงค่ะหนึ่งสองคำค่ะเลยนะไอ้บ่เกียรติน้ำหันเซอร์พี่น้องเฮาเขาในผักตอนนี้ก็มาดีฮะสองก็พี่น้องนั่นแน่ รัดค่ะเลยพี่
แต่ถ่วมไปยินเนี่ยนะน้อยยังไง สวัสดิ์ความโลสุหักปีตำใจตาสาเมื่อนาควันปิติสัวคำเก่าเมื่อกินเมื่อนวันก็นอทุ่งในวันนาหงมันสร้างสร้างถูกจามน้องนวลนั้นสู่ก็มาเพียวนอ กัวยาก็เหนียวยิงปะตอนใจอาปีขึ้นหน้ามืดนะสาวาทุ่งเฮาในเปลี่ยนไว้เมืองอาเปลี่ยนเฮียหน้าไฮอานาจะปาเขาหวงดินยุกไปตอมดวงตอมดวงทีมข้างคายไหลลำมาวัวและกายอ่อนเพียวขอกในวัง น้องอาเมื่อนางน้องปีสาวาเสเวียงอาใหญ่ไกเนียนกาเวียนเลียนขี้เฮือนที่ขับนาเจียนาเปลือก ปวนนวลอ่อนน้องเดียเกียกปวดหน้าตอนใจปีสาวทุ่งนาหุก เฮ็ดตรงให้ตรงนาอ่อนเสียจอมมาโวอ่อนกายปวดตัวเรื่อง กัวยากาสุสมาสวัสดีในวานาเมืองกามากินข้าวเงินนะครับ สวนในเยอเฮือนเตียกมาเมื่อเฮียนมุงตัวเยาจานาทับดัง เน อำกึ่งเปลี่ยนลูกเมียปีไตเถินกินข้าวกับตุกผู้ยันไตเนื้อนอฮักนอ นางอาเมื่อไรน้องปีมาไก่ไปถึงเมื่อฮาวามาเสาเมืองลอยเสียงไก่คือโวปนาโมจวมาป่วยน้องเปียสวาน้องเก่าเมื่อหันเมื่อตัวเฮือนาเฮามุงเล็กตานว่ามังปอกว่าน้องเปียหามีกาตังไปมันหือสูงตัดจอมอุ่งคายอานาเจียนจ้าเจียนจ้าลองต่างอย่างต่างกามังปอยิงเออเอาขวานาปีเฮาตัวทงตัวทองวานออกกาหยิบม้วนการอ่อนจอมปลังปอกายงานเน ปอวันวันน้องเมื่อมองเมื่อมุงหันที่ใจอาปีขึ้นหน้ามืดสาวาเขาค้างเขาว่างก็ยิงอาจึงซ้ำเมื่อคืนนาเฮือนาไม่มองปองอาเสียนาน้องเอิดนาตีอังเมื่อเขาปิ่นมีเฮือนโหมเฮาปีโกน้องเราอ่อนแหนงขึ้นในแดงคืนน้องเอออับเมื่อนางน้องปีสาวาอยู่สัมปูเวียงใหญ่เฮือนน้ำไม่คำอุ่นโตถุดขึ้นต่างในขวางก้นกำคับก่อคอนน้องอ่อนเปียนาอ่ำซ้ำเหมือนแทงดีตวนเมื่องานน้องสาวเขาเงินใหญ่หนุ่มจวงใหญ่วันเออนออำเมื่อนางเมื่ออ่อนน้องโขสางน้องเออเมื่ออ่อนน้องเขาแต่เมืองก็วันกว้างเวียงอาใหญ่เปลี่ยนสักเทอ่อนเตรียมเข้าคำเงินเลือนนานวางยิงอ่ะสังว่าสุน้องฮาวาใครขึ้นมืดนาอ่องอ่ะเมื่อพ้องน้องถามว่ามีปอกเหลยในมีวันเหลยในยิงอ่ะปัวว่านอปุ่นเปียงอ่ะโมเมอป่าพายออกบอกวันส่วนตวนเหินเปียนาเฮาปีจูน้อยยิงปีเล่าลีเมื่อวัดเปียวที่กินตีนวันปีกึดโขมาหังป้อหึงเออในนอสวานแต่น้องวันเปียความน้องปีไก่สวาวางปีใจเฮ็ดให้จวมากวางน้องเปียเฮ็ดนาจวมาช่วงลีนอวนสอนผลโคยำหมู่หอนปลำน้อยเออตากาลวงข้างคายไหลลำมาวัวแลควายอ่อนมังปอกมีเตียกมีปิงอำกึ่งตานตามน้องนวลนันคำพี่นอนในอิงนอปอยากะยิงอาสังว่าสู่ไข่เมื่อห่มคืดนาสางอาปวดนาตวนใจปีสาวาห่มเงาไม่พอยาน้องอานาวานาปุกจอมาปีเมื่อเวียตัวเลยปวดนาอ่านในไข่กึดนโคโตมืดเมืองเฮาเราน้องยิงเปียนออันตีใจปีสาวาเขาขึ้นหน้ามืดมาเปลี่ยนไว้เมืองปีทำตรงให้ตรงนาปลาเราเกของน้องมาลีว่าน้องมือหมูหันเตเคน้องเฮาเนียงเอ้ยในนอ จังหวะนะแต่นวลคำมันน้องเปีย พวนน้องคำมาเก่าปีใส่นอเมื่อไหร่น้องปีก็มาไก่สุดนาเกนางเออมาเปลี่ยนเสนางเมียสาวจำปนอ่ำกุลมาหาวานุกมาจุคิมสายเสนาอาโลนายเป็นตื่นวาสนามองให้สุนอมาใครคำน้องเมื่อไรเป็นลูกไปลูกปลาอยู่ตาเสเมื่อไหร่น้องมาหอดมาเลยเสือเสือแล้วเตปีนาเฮินคมกวางกันยามเมื่อนอปนนันนอ ตัวยาโลเสือปีเสน้องเฮาใครหันน้องนวลห่างกวนอาเลียบมาเล่านางเสาไปกวนสัมปอกามเวียงเมื่อเหลียวในใจปีสาวาที่เมืองนอกมาเลยเปียฮักสุนเอาเขาเฮ็ดก็ฮักก็เปียงก็ก่อล้อมเวียงห่มค้างปีมีตื้อต่างเลยทบมาต่อสู่นางนวลนะคำ น้องเออปีก็ไปเลยเป็นหมอกผูกน้องก็ไปเลยเป็นหมอกงาผูกเมื่อในฮับปีแล้วน้องฮักกันเดียวเมื่อกาตามไตไปออกหอดเมื่อเพียวเสียหน้าหุกทุ่งหมู่บ้านก้อยการน้องเออป้อเมื่อหันเฮือนวันปีไม่ลักตอกหมอกอ่อนกุนผูกนาว่างฮักนางเก่ายาจานเมื่อไรไล่ผ่านหวานเมืองน้องสาวอยู่แผวทุ่งเมืองเฮา เราเออกำในใจปีเกิดนาหรือตำนำความอ่อนแรงกาโคอโลโลคำน้องยิงตอบถามปีด้วยนะคำมาสองตีปีจะหากวนเลียพี่น้องอ้าวพี่น้อง อ๋อน้องยิงนนคำเออในเมื่อเร็วในน้องอะไรออก วันออกเมืองสุเลว่าว่าใส่ขึ้นมาเมืองในในพี่น้องเขาคาปตอนหน้าหกในก็มุมมองน้องอยู่ในน้องยิ่งในจองตีปีใจอยู่ห้าจองตีปีใจมือจองตีปีใจเศร้าเมืองหันวันนั้นในน้องเออเอากลางใจน้องเยอะก็ใครจบมาว่าอะไรอยู่เปลี่ยนสนานน้องยิ่งเออ
โอคะใน พี่น้องนาหกเขาแน่ มุงมองน้องนวลคำเดี๋ยวมือไหลไหลค่ะวันเนาะมองสิมือไกลไกลค่ะว่าถามน้องนวลคำมาว่ายินข่าวว่าตีนางเงินไตเยเป็นลูกเป็นเมียเพิ่นเดียวห้าในค่ะว่าเนาะถามมือไกลบ่ใครลีอายอะค่ะนะตอนหลังตัวเจ้าเก่านำไปฮู้กันค่ะแน่เนาะพี่น้องเขาได้ฮู้กันต่างอะค่ะนะเอาค่ะเปิ้นทอมไปยินบันเขาซบใส่ก็มันนอนได้ขึ้นต่อปีแทงเขาหนึ่งสองกำในเดปีใส่ห้าอันปีใส่ห้าแน่ปีเปิดได้ทอมด้วยค่ะเลยนะปีเอ้ย
สังวากำในพวงแดงสุนนาทวงเปียพวงสว่างน้องตีลมมาเตียนเปียในในอ้อยดวงปืนปกันเย็นเย็นข้ามาสั่งฟังขอความน้องยิงสู่เลนอสังวาในเตียกว่านาเปียน้องเตียบางทาตาไทยสัวเงียบหน้าเรือในเยอะข้าเมื่อสู่ปีในก็มองไว้ตั้งเสียงน้าก็มองไปตั้งปีปีในสิ่งไอ้ปเลยเป็นนาหอปีนาวันนาเย่ยังไม่ปเลยเป็นนกเมียสู่คำนาปีนาโสคำ
ตื่นเต้นกับพ่อเนาะ
อย่ามาเมื่อนวลนานั่งมาวัดเทียลับเดืองทุ่งเมืองตอนปอดนาในอ่อนนั่งข้ามาเปียนายายันเพิงติงาว่ายิงอาเปียปองยาหาเปียนายันเย้าเมื่อสาวสวรรค์นาหงใจมืดเกิดนาเฮงาเทวะข้ามาเปียนาเอานางยิงปีมือมืดเกิดนาคอดินตอนนาหงใจมืดเกิดนาเฮงในปีว่าปีว่านอสังวาในปีปีน้องก็มองถึงอ่ะปีก็มองหึงปีขึ้นถึงเมืองสู่ใจเศร้าวัดที่ตัวคนคนเล่าปีกลางความสาสาใส่ข้อความสามแหลงตาเชียงน้าเฮาที่ข้ามาสั่งปีอันปีใส่ยังนอสังวาในปีข้ามาสั่งหน้าปางใสก็เปลี่ยนปีหน้าปัวขาขิงกลางนาเสียงน้องห้องปีห้องขยันน้องคอเปียปองเลี้ยงปีอันไข่หมอไข่เวียงปองเพียวเฮือนปีเพียวเฮือน
จมนำนำเอาจมนำนำเอานายกคนคำเหนือ
ข้ามาเปียนาว่าพังน้องเตเลยตินยกงาส่วนอย่างสวยเปียเจ้ายันตีในเก็บไว้ปองมือน้องเตเลยตินยกเคยยังวักงาคากันยาวานสู่เปียนาจุงความเหมือนนวลน้องยังเฮายันเลยปีเลยปีนอสังวาในปีเปียนานว ก็ฮักตีพี่ใส่ลงลงลางลางเปียน้องปิมปล่อยปันมันกวางนุ่งเมานะปินายันเสียเมืองเอามาโซตับเตียงทุ่งเมืองวันนาหกงาสู่ปีให้เพียงส่วนเพียงนาเปียนาลำซาซาก็คำสั่งเสียงน้องอนักตังเสือนหอมนา
อย่าปีให้เตียงหักนะนายเงินคำเหอ
สังวาในเปียข้ามาสั่งใจก็เปียนาเปียเนกวนนั่นเนี่ยลามาซาซาเปียนาลาไม่เหมือนเขาตำงาก็คำสั่งคนมักมานานามาปีเลยคำมาปีในเกียอกเนี่ยลาตาเสียงน้อยยิงปีติลาทวงบอกเนปีลูมาลุง ข้ามาเปียนาสังเสข้ามาปีหามก็เมื่อเขากุมนาหอเปียนาเห็นนาเยว่างไม้พอเลยเปลี่ยนลุงเมปีมันนามานา ยันใหญ่วานเสียงน้องอันพร้อมจอมมาเสือ ยันใหญ่วานเสือเตียงอันพร้อมจอมมาเสืออยู่หน้า อยู่หน้านอ สังวาในเปียเปียนาน้องก็ปีใส่ยาเย่เย่เปียใส่เปียนลูกเปียนะเมียเปียใส่เปียมานาไหลคันไหลเปียเสียงเอ็นออกมาตังปีสิงไอ้ผู้ใดผู้เขาพวกงาเตเปียนนาเห็นนาเยอยู่เสียเสียเก้ก็หอมซ้ำมาเสือกว่านะเปียดนาเลือ ข้ามาก็เปลี่ยนเปียเศร้าจึงไอ้พ่อเลยเปลี่ยนหน้าหอหน้าหัวหน้าผมผมเมียสวงเปียวเรื่องไหนก็น่าเพียงเปียวก็เหลียวหนึ่งก้อยเปียวพี่โลนางไปก็บ่เลยอ่านอยู่สองเฮานะพี่นาสองเฮา สายงาลีเปียหังลาน้องตั้งหักงาสู่หักงาหายบ่เลยถึงตีที่ว่างเออเป็นลูกคนนาความฟังขนันมีว่างในก็สวลับเตียงทุ่งเมืองห้วยเมืองงาเถื่อนนาเป็นเปียวคำสั่งเสียงน้องก็เฮ็ดให้เฮ็ดนากานานุ่มนุ่มวานเสียงน้องนวลก็เป็นลูกคนผ่านเมื่อปี ปีนอ สังวาในเปียเปียนามันสังเมื่อนากันเปียปาลีปฏิบัติจันละมา เขาเปียนาสู่หาตางกันคอยปริเมื่อเดวักอาสัมปีเป็นนางนายอย่ายิ่งเป็นลอยอย่างวักอาสัมปีสิ่งให้ปริเป็นนางนายอย่าทิ้งแพงตางกันนอสุนอ สังวาในที่ข้ามาสร้างเปียเศร้าน้องตาหักปีเลน้องน้องเลปีตานตานยายาสาลุเลปนานาสังวามันสาเปลี่ยนเลยปีในเสือสิ่งให้ปเลยถึงที่เสียงยัดที่เปียนาเสียงนาเฮาก็มองไปสู่ในเดียวเมื่อเมื่อเส้นเดี๋ยวคำเปลี่ยนเปลี่ยนทางบางเสียงเงินปีเลน้องเอาปีเลน้องเสียปเลยเปลี่ยนนั้นนายเย็นพวกความเป็นที่ยปีเปลี่ยนที่ เสียงนางยิงอาก็มองให้ใจปีบ่ได้สู้ว่างนางยิงอาปีเมื่อเขาเป็นหน้าหน้าใน ว่างอีปีฮาก็มองไปมันนามานา กันยาวันปีเฮาสังยากันนา สังยานาสัวเฮาสังทบหัน คำแน่ คำแน่นอน ปีสาลูเลี้ยวเมื่อนั้นก็คำมาสาง นาวันปางเสียงน้อยยิ่งปียานเนื้อสางปันปีปันนาเฮาตาตายังนอ สังวาในที่ข้ามาสางเปียนาเดี๋ยววันเมื่อในกว่าน้ำปล่อยปันปีงว่างเมืองตอนหน้าหกเขาเลยนอนวางตามมาผาเสียงน้องยิงแก้มติดดอยปีเตไป ข้ามาเยี่ยมมาลอยเปลี่ยนหน้าอันลองตั้งหักอาสู่หักไงฮะปอกเกิดนาไว้หนอปอกกามาเนืองาสิ่งไอเปลี่ยนนาวันนาเยไม่เปลี่ยนน้องผมมียาสวยปีตำเส้นสตีมันมานายันใหญ่ว่านาสวนปุกตัวในปันพี่ปันน้องเอากีนับแน่แส ปันพี่ปันน้องเอากีนับแน่แสนอพี่น้อ พี่น้อ
อ๋อในน้อยยังนวลข้ามเมื่อนะ พี่ก็ ยิ่งจมความใจนอกเลยมาฮอดมาถึงเมื่อเฮานะเพราะนั้นก็ห้าปีเลยน้องเอาข้อก็มันก้องไก่พอกทอกันแล้วเสียแขลีงามข้าวยามมาเร็วนั่นนะห้าปีเลยน้องเมื่อพี่มือฮอดมือถึงที่วันเฮาหน้าหกจังสั่งถูกเยี่ยน้องมาเพียวนอนยังนวลข้ามเอ้ย
อ๋อค่ะ ยินจมขอบใจปีนางเฮาค่ะสองก็สองตนสองปานเลยแค่ถึงถึงมา